สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ พ่อลูกผูกติดกับศาล เมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด สิงหาวันลูก สังเกตอาการจากภาพในศาลรัฐธรรมนูญแล้ว นายกแพทองธารอยู่ในสภาพนักมวยถอดใจ ถ้าเป็นสำนวนนิยายสไตล์ประชาภูลวิวัฒน์ก็ต้องใช้คำว่าเข็ดแล้วให้ดิ้นตาย และวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาวันพ่อ ลุ้นระทึกหน่อยที่ศาลอาญา เพราะมีคุกเป็นเดิมพันในคดีทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อที่เกาหลีใต้ เข้าข่ายความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แฟนๆชั้นริงไซด์และขอบสนาม มองไปทางเดียวกันว่า ทักษิณน่าจะดวงดี ดวงดีหรือคุกดีวันนี้แหละศาลมีคำตอบ เมื่อวาน พ่อไม่ได้ไปให้กำลังใจลูกที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่วันนี้ลูกน่าจะไปให้กำลังใจพ่อที่ศาลอาญา เพราะผลคดีของพ่อจะมีผลต่อการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของลูก ที่จะอยู่รอหรือลาก่อน ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยคดีคลิปสนทนาฮุนเซน ว่าด้วยมาตรฐานจริยธรรมศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหา สังเกตแรงกระเพื่อมลมหายใจประชาชนแล้ว ดูจะเทน้ำหนักความสนใจไปที่คดีอุ๊งอิ๊งวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหามากกว่า อย่างเมื่อวาน แค่ชั้นไต่สวนพยานนายฉัตรชัยบางชวดเลขาสมช และการไต่สวนซักปากคำอุ๊งอิ๊งผู้ถูกร้อง คนยังสนใจติดตามกันทั้งเมือง ก็ผิดหวังกันเล็กน้อย หากแรก เข้าใจว่าจะมีการถ่ายทอดสด แต่นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญสั่งห้าม ทั้งห้ามมิให้ผู้เข้ารับฟังการไต่สวนนำข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่และบิดเบือนข้อมูล อันจะทำให้สาธารณชนเกิดความเข้าใจผิด แฟนๆหน้าจอจึงได้ดูถ่ายทอดสดเฉพาะช่วงเปิดหัวและปิดท้ายเท่านั้น ขั้นตอนการไต่สวนถือเป็นความลับไม่มีเล็ดลอดออกไปภายนอก ผมว่าก็ถูกต้อง เพราะเรื่องนี้เกี่ยวกับความมั่นคง เกี่ยวกับความลับทางราชการ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คืนให้เผยแพร่มีแต่เสียทุกด้าน เรื่องนี้คำตัดสินจากศาลจะมีอย่างใดต้องรอ ยี่สิบเก้า สิงหา แต่คำตัดสินจากประชาชนมีออกมาเรียบร้อยนานแล้ว คือรับไม่ได้ที่อุ๊งอิ๊งสนทนากับฮุนเซนเช่นนั้น ที่น่าสนใจหลังจากไต่สวนปากคำพยานและผู้ถูกร้องเมื่อวานแล้ว เดิมศาลให้คู่กรณียื่นคำแถลงปิดคดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา แต่เมื่อวานศาลสั่งเลื่อนให้คู่คดียื่นคำแถลงปิดคดีวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคือเร็วขึ้น แต่วันลงมติและอ่านคำวินิจฉัยยังคงเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาตามเดิม โดยตอนเช้า เก้า ตุลาการจะประชุมปรึกษาหารือและลงมติ สิบห้า นาฬิกาจะอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟัง ขั้นอ่านคำวินิจฉัยนี้ มีประตูกี่บานเปิดหมด เพื่อเผยแพร่ให้ฟังทั่วกัน ท่านก็ไม่ต้องตะกายไปฟังถึงที่ศาลหรอก เปิดไทยโพสต์ออนไลน์ นอนเอกเขนกฟังอยู่กับบ้านสบายจัง ตังก็ไม่ต้องเสีย ผู้ชำนาญการด้านข่าวซีฟเขาชอบเอาตัวเลขมาบอกว่า ผลจะออกมา ห้าต่อสี่ บ้าง เจ็ดต่อสอง บ้าง หกต่อสาม บ้าง แต่ผมไม่มีข่าวซีฟอย่างเขา อีกอย่างไม่ชอบทำเกินหน้าที่จึงไม่มีตัวเลข เพราะไม่สนใจจะรู้และไม่ต้องการเดาด้วย รอฟัง ยี่สิบเก้า สิงหา ผลออกมาอย่างไร รู้ตอนนั้นก็คงไม่ลงแดงตายเสียก่อนหรอก เราต้องเข้าใจในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ร่วมอารยสังคมธรรมว่าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญผูกพันทุกองค์กร และคำตัดสินของประชาชนผูกพันกับเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตุลาการทุกคน ฉะนั้นคำว่ามีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และคำว่าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงนั้น ผูกพันผู้ทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย ผมจึงไม่วอกแวกกับผลคำวินิจฉัยของ เก้า ตุลาการในคดีนายกแพทองธารในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาด้านจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ หลายท่านคงคันเนื้อคันตัวบอกว่าแหมเหมือนดื่มกาแฟแล้วไม่มีปาท่องโก๋จิ้มนม น่าจะมีความเคลื่อนไหวเป็นกระแสให้จับทิศทางกันบ้าง ก็นี่ไง อาจารย์คมสันโพคง ที่ศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้เข้าฟังการไต่สวนเป็นรายบุคคล พร้อมกับทนายนกเขาและนายสมชายแสวงการ อาจารย์คมสันเก็บบรรยากาศมาโพสต์เฟซเป็นน้ำจิ้มไว้ดังนี้ ศาลรัฐธรรมนูญห้ามการเผยแพร่การพิจารณาคดีอุ๊งอิ๊งกับคลิปฮุนเซนห้ามบิดเบือนข้อกฎหมาย ดังนั้นเผยแพร่บรรยากาศตามความรู้สึกของผมเล็กน้อยที่เห็นละกัน หนึ่ง อุ๊งอิ๊งเตรียมตัวมาดี ตอบศาลในข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคลิปและเหตุการณ์ต่างๆอย่างฉาดฉาน แต่เรื่องที่ไม่ได้เตรียมและข้อกฎหมายก็มีอึ้งเล็กน้อย ตอบไปตามความรู้ที่ตนมีอย่างหยุมหยิม สอง ข้อกฎหมายเป็นจุดอ่อนสำคัญของอุ๊งอิ๊งและพยานคือนายฉัตรชัย มีการตอบข้อกฎหมายผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากหลักการของกฎหมายพอสมควร ดูแล้วเสียเปรียบเรื่องข้อกฎหมายอย่างสาหัส สาม ต้องชมว่าทนายความอุ๊งอิ๊งเตรียมตัวดี แต่บางเรื่องก็ช่วยไม่ค่อยได้ สี่ ผู้ร้องถามประเด็นไม่คมนัก แต่ก็ยังสะท้อนว่าทำการบ้านมาพอสมควร ห้า มีดราม่าสะอึกสะอื้นเล็กน้อย แต่ไม่น่าส่งผลให้มีความสงสารมากนัก เพราะผมว่าสะอึกสะอื้นผิดคิวไปนิด หก การไต่สวนคดีชั้น สิบสี่ ของศาลฎีกา ฟังสนุกกว่า มันกว่า คมกว่า เจ็ด การไต่สวนครั้งนี้ดูแล้วอาจส่งผลต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ในอนาคต โอแค่นี้ละกันครับ ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งห้ามเผยแพร่การพิจารณาเนื่องจากจะกระทบข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐ คมสัน อาจารย์กฎหมาย งวดนี้เป็นอาจารย์ใบ้หวยให้แฟนๆตีความเอาเอง ศาลรัฐธรรมนูญนั้นข้อกฎหมายกับข้อเท็จจริงตามประจักษ์เป็นสิ่งหลักที่ท่านยึด เรื่องเทคนิคเรื่องเจตนาไม่เจตนาเรื่องบกพร่องโดยสุจริตมันเป็นมุกแป๊กหน้าม่านใช้ไม่ได้แล้วคนดูก็เหม็นเบื่อ แต่อาจารย์คมสันก็ให้คะแนนอุ๊งอิ๊งเกือบเต็มสิบตอบเรื่องคลิปได้ฉาดฉานเพราะทำการบ้านมาดี แต่ถูกหักคะแนนตรงดราม่าสะอึกสะอื้นผิดคิวและติวข้อกฎหมายมาตอบไม่แม่นยำที่อาจารย์คมสันใบ้หวยมาทั้งหมดเจ็ดข้อที่ทำแฟนๆตาลุกก็ตรงข้อเจ็ดนี่แหละครับที่ว่า เจ็ด การไต่สวนครั้งนี้ดูแล้วอาจส่งผลต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ในอนาคต ผมเป็นคนมีเมตตาปลาเป็นไม่กินกินแต่ปลาตาย จึงขอตีความตรงคำว่าอาจส่งผลต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ในอนาคต แฟนคลับอุ๊งอิ๊งทำใจสบายๆไว้ อาจารย์คมสันท่านคงตั้งใจจะเขียนว่า อาจส่งผลดีต่อคณะรัฐมนตรี ทีนี้ก็ตกคำว่าดีไปคำเหลือแต่อาจส่งผล เลยทำให้หวิวหวิวตรงท้องน้อยอยู่บ้าง แต่สำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนคลับอุ๊งอิ๊งก็คงมองไปอีกมุมในประโยคว่า อาจส่งผลต่อคณะรัฐมนตรีชุดนี้ในอนาคต ว่าหมายถึงอุ๊งอิ๊งอวสานแน่ เมื่อนายกพ้นจากตำแหน่ง คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันก็สิ้นสภาพตามไปด้วย ทุกกระทรวงว่างรัฐมนตรี ปลัดกระทรวงรักษาการแทนรัฐมนตรี ทำเนียบรัฐบาลว่างนายก ผู้นำบริหารต้องประชุมรัฐสภาโหวตเลือกตัวนายกกันใหม่ ได้ตัวนายกแล้วก็ฟอร์มครม.ชุดใหม่เข้าบริหารประเทศต่อ ดูแล้วไม่ยาก แต่ตอนทำมันยากยิ่งกว่ายกครกตำสากเป็นพันเท่า จะเอานายกตามบัญชีคนไหนเสนอสภาโหวตเลือก แค่ขั้นตอนนี้ก็จะตีกันตายแล้ว พฤศจิกายนนี้ประเทศจะได้รัฐบาลใหม่บริหารหรือไม่ ผมก็ยังไม่แน่ใจ หรือจะมีอะไรแทรกซ้อนเป็นปรากฏการณ์ใหม่ในระบบรัฐสภาให้ฮือฮากัน และระหว่างประเทศหัวหางไม่มี ถ้าเขมรฉวยโอกาสราวีตูมตามขึ้นมาจะทำยังไง โธ่ จะต้องเครียดให้เป็นโรคกระษัยเส้นไปทำไม ประเทศไทยอยู่ด้วยสถาบัน ทัพบก ทัพเรือ ทัพอากาศ ทัพตำรวจ ทหารพรานและประชาชน ดีซะอีก ว่างรัฐบาลอย่างที่มีอยู่ปัจจุบัน ทำให้งานกวาดขยะวุ้นเส้นง่ายขึ้น รวดเร็วฉับไวขึ้นซะด้วยซ้ำ ไม่มีกองทัพดอกนะเจ้าชีวาวาย ไม่ตายดอกเพราะไม่มีรัฐบาลญาติเขมร พูดถึงเขมรเมื่อวาน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม เขมรทำท่าจะเบี้ยวประชุม อาร์ บี ซี ซะแล้ว นัดกันที่สโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่ สิบเก้า ค่ายสุรสิงหนาท อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว จน สิบเก้านาฬิกา ฝ่ายเขมรจึงประสานขอประชุมทางโทรศัพท์และอีเมลในระดับเลขานุการ จากประชุม จี บี ซี ที่มาเล รัฐมนตรีกลาโหมไทยเขมรตกลงกัน สิบสาม ข้อ ถกกันเมื่อค่ำที่ผ่านมา ฝ่ายไทยเสนอเพิ่มเติมอีก สาม ข้อ หนึ่ง ให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน สอง ร่วมปราบสแกมเมอร์ สาม จัดสรรพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้อง เนี่ย กองเลขาทั้งสองฝ่ายยังถกกันอยู่ ถ้าเขมรตกลงก็จะเสนอที่ประชุมใหญ่ อาร์ บี ซี ที่จะมีขึ้นวันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม หากตกลงกัน กองทัพภาคที่หนึ่งของไทย กับกองบัญชาการทหารภูมิภาคที่ห้าของเขมรก็จะลงนามร่วมกัน แต่ดูแล้วยาก เก็บกู้ทุ่นระเบิดและปราบสแกมเมอร์ ก็เป็นสองข้อที่พลเอกเตียเซยฮา รัฐมนตรีกลาโหมเขมรไม่ยอมตกลงกับพลเอกณัฐพลแต่แรกแล้ว ก็ตามดูกันไป กำลังสนุกเร้าใจขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืม บ้านเมืองเป็นเรื่องบนบ่าประชาชน ปล้นบ้านปล้นเมือง เป็นเรื่องของรัฐบาลกับสภาเขา คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ